แล้วในครั้งนี้นะครับคนดูผมไม่ได้อยู่กับรหัสตัวเองแต่ผมอยู่กับรหัสแฟนผมนั่นเองวันนี้ผมจะเอารหัสแฟนผมนะไปทำการ พี วี พี กันด้วยคนดูซึ่งไม่รู้ว่าจะลุ่งหรือว่าจะล่วงนะครับผมเพราะว่ารหัสของแฟนผมนั้นมันไม่มีแบบเป็นผลอย่างอื่นเลยนะครับผมนอกจากเป็นผลน้ำแข็งผลพระแล้วก็ผลแสงนะครับผมแล้วรู้สึกว่าผลที่น่าจะใช้ พี วี พี ได้อะคนดูมันก็จะเป็น โอ้ผลเสือขายอย่างนั้นหรือนี่แต่ว่ากูก็ต้องไปฟาร์มผลเสือก่อนหรือเปล่าคือกูไม่แบบไม่มีผลเสือแบบที่ฟาร์มแล้วอ่ะในรหัสแฟนกูอ่ะโอ้ผลเสือขายน่าสนใจจังเลยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าผลที่เราจะเอาไป พี วี พี ในวันนี้นะครับเป็นผลน้ำแข็งเว้ยคนดูนี่ โอ้สุดเท่ไปเลยนะครับผม combo ที่คิดก็น่าจะเป็น combo แบบง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไปลอง พี วี พี กันเลยดีกว่านะว่าค่าหัวจะขึ้นหรือค่าหัวจะลดไปชมกันเลยดีกว่า let's go
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาท และยังบริการกด game pass rate เจ็ด มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
โอเคมานะครับผมก็ผมบอกไปก่อนเลยนะคนดูผมไม่เคยเอาผลน้ำแข็งนั้น พี วี พี เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมไม่เคยเลยนะฮะดังนั้นมาอันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมจะเอาผลน้ำแข็งมาทำการ พี วี พี เว้ยแต่จริงๆผลน้ำแข็งอ่ะมันก็เป็น combo ที่เอาตรงๆนะมันสามารถ one shot ฆ่าคนตายได้เลยอ่ะถ้าโดนย้ำว่าถ้าโดนเดี๋ยวเราทำการ save ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมอุ้ยผลดออุ้ยผมขอได้ไหมอ่ะอยากได้ยังเลยอ่ะอุ้ย trade เหรอ trade ไร trade ไรพ่อหนุ่ม trade ไร ลีลาบอกแม่งกูไป พี วี พี ละ กว่าจะเอาผลอะไรพวกนี้ลีลาชิบเป่งเลยเอาล่ะดูถ้าเซิร์ฟนี้น่าจะมีคนที่เขา พี วี พี กันอยู่บ้างแหละนะครับ โอเค อืมไม่มีใครอยู่นอก safe zone เลยไอเวได้โลกสองปกติเขาไม่ พี วี พี กันแล้วเหรอเขาไม่ พี วี พี กันแล้วเหรอเฮ้ยต้องมีดิเฮ้ยตอนแรก สองจุดเก้า ยังอยู่เอา สองจุดเก้า ไปแล้วไม่ค่อยมีคนเลยวะเอาไปพอกูเปลี่ยนรหัสเล่นปุ๊บกูไม่ค่อยเจอคนเลยจริงๆเขาบอกว่าค่าหัวยิ่งเยอะนะครับผมมันจะดึงดูดค่าหัวเยอะเหมือนกันด้วยคนดูแต่ว่ากูก็แบบมันค่าหัว สองจุดห้า นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนออกนอก safe zone ว่ะคนดู เอ้า กูดึงว่าจะมาต่อมาดิมา เอา ไม่ พี วี พี ด้วยเหรอโอ้เขาไม่ พี วี พี ด้วยว่ะโอ้โหเมื่อกี้กูนึกว่าเปิดกูจะ พี วี พี กับกู โอ้โหแม่งไม่มีคนเลยเฮ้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 ยไอไอไอนี่ไอนี่ เฮ้ย โอเค กูทำไอ้นี่กับมันละ เฮ้ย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  ฮึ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  ของแฟนผมก็จะใช้เป็นเผ่าไซบอร์กด้วยนะคนดูซึ่งโคตรดีนะครับแต่ว่ามันไม่โดนเลย Holy fuck bro เฮ้ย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 โอ้โหแม่งแสงแม่งเร็วชิบหายเลยว่ะคนดูกูอยาก พี วี พี ไม่มีใคร พี วี พี เลยอ่ะอันนี้เหมือนจะ พี วี พี กับเรานะคนดู ให้ฉันฆ่าเป็นคนแรกหน่อยสิ โอ้โหแม่งคือแม่งแบบ แม่งแม่งเล่นที่สูงอย่างเดียวเลย เออโอ้โหสุดยอดกูได้มาหนึ่งค่าหัวเยี่ยมมากครับไอ้นี่เอาไงอะฮะพิษไอพิษมานี่มา โอ้พิษมันปิด พี วี พี แล้วคนดูกะว่าจะแกล้งมันซะหน่อยนะครับเอ้ยได้มาแล้วว่ะค่าหัวแรกเป็นการ พี วี พี ที่ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลมากคนดูเพราะว่ากูยังแบบว่าไม่ชินกับคอมโบของการใช้ผลน้ำแข็งนะครับคนดูแล้วก็แฟนกูนั้นอัพเป็นสายผลดังนั้นมันก็เลยแบบว่าจะงงๆนิดนึงนะคนดูเฮ้ยโรงงานจะเกิดพอดีว่ะโอ้โหแม่งเป็นเซิร์ฟอะไรที่ดีขนาดนี้วะเนี่ย โรงงานก็จะเกิดด้วยเป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างที่จะโคตรดี เออได้มาอีกหนึ่งค่าหัวสุดจัดเลยว่ะกู โอ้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  โอ้โหกูไม่ได้ กูไม่ได้ผลเอ็งได้ผลอะไรบอกข้ามานะ ในนี้มีใคร in combat กับกูอยู่ปะ เออโอ้โหได้มาอีกหนึ่งค่าหัวคนดูว่า <laughs> จากการเหลี่ยมกูว่าแล้วต้องมีคนแบบไอ้นี่อยู่ต้องต้องแบบมีคนติด in combat กับกูอยู่กูเลยเปิดแม่งเลย <laughs> สุดท้ายมันก็มีจริงๆว่ะคนดูเขารู้ทันเหรอ โอ้ยไม่ไม่ไม่สนุกแล้วไม่สนุกแล้ว เพราะว่าตอนนี้กูเสียเปรียบไว้คนดู เดี๋ยวเราตอดตอดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอ้ยหนีกันหนีกันกูต้องระวังไอ้ skill ของไอ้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 ดาบนั่นด้วยไอ้ดาบบ้านั่น เออเกือบไปละ ว้าเฮ้ยทำไมมันอยู่ๆเลือดมันเพิ่มวะงงตึ๊บเมื่อกี้ทำไมอยู่ๆเลือดมันเพิ่มอ่ะเฮ้ยกูจำได้ว่าเมื่อกี้เลือดมันแดงเถือกแบบแดงเถือกมากๆคือพร้อมตายอ่ะ เออมาดิตายห่าไปซะดีนะกูเปิดหาที่สังเกตกูเลยมองเห็นมันอยู่นะครับโอ้ยเกือบตายแล้วกูเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเฮ้ยผลแสงมาอีกตัวว่ะเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูลืมตลอดเลยว่าตัวกูนั้นเป็นเผ่าไอ้นี่กูเป็นเผ่าเอ่อไซบอร์กกูลืมตลอดอันนี้เอามาแทนมา เราต้องแบบเล่นๆที่พื้นอ่ะ โอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุม กูโดนลุม กูโดนลุมกูโดนลุม เฮ้ยโอ้โหแม่งไอ้นี่จะได้อยู่แล้วจะได้อยู่แล้ว เออตายเรียบร้อย ตาย โอ้ยอ๋อกูรู้แล้วมันเป็นผลในนี่โอเค ก็ว่าอยู่เว้ยว่าทำไมมันแบบ ลากลงมา เออเรียบร้อยตายห่าไปอู้ผลน้ำแข็งก็ค่อนข้างจะ พี วี พี ดีนะแต่ว่าผมเจอเป็นแบบพวก สองจุดสี่ อะไรพวกนี้ สองจุดห้า มันพอดีมันก็พอได้อยู่นะทั้งๆที่อาจจะแบบไม่เคย พี วี พี มันก็ยังไหวมันอยากจะ พี วี พี อยู่ว่าเอา พี วี พี ก็จัดได้จัดได้มาดิมา เดี๋ยวมันจะยิงไว้เชื่อกูนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงกูทำแม่งเจ็บ โอเค ตายเรียบร้อย เป็น combo เล็กๆน้อยๆนะคนดูสำหรับคนที่แบบอัพสายผลเป็นผลของน้ำแข็งอะไอ้ข้างบนนั้นมัน พี วี พี ได้ปะเอ้ยนั่นมันเอาดาบยามามาแล้วว่ะ มาดิมึงจะโดนแบบโดนฆ่าละมา โอ้ my god เรียบร้อยเฮ้ยใครเข้ามาวะอ๋อไม่มีไม่มีไม่ใช่อันนี้มันปลดล็อกฉายากูตกใจหมดเลยโอ้โหแม่งถ้ามึงเข้ามาในนี้โดยที่แบบว่ามึงยังสามารถฆ่ากูได้อยู่เว้ยกูจะกดปุ่ม V แล้วนะมึงจะแข็งเว้ยแล้วมึงจะเจอ combo เฮ้ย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 ค่าหัว สามจุดหนึ่ง เข้ามานะครับคนดูมันเป็นผลแมกมาด้วยว่ะ แล้วก็เป็นผลเผ่ามนุษย์เงือกโอ้โหเซิร์ฟนี้ค่าหัวเยอะชิบหายแต่ละคนค่าหัว เจ็ดจุดสอง บ้างน่ากลัวว่ะโอ้ไอ้นี่ก็ผลมังกรอีกน่ากลัวน่ากลัวกูตายแน่กูตายกูบอกแค่นั้นแหละว่ากูตายเว้ย เออ เออค่อยๆต่อยไปเรื่อยๆคนดูไม่เป็นไรเราไม่รีบเราไม่รีบ มาดิมา เฮ้ยอือหือกูเสียท่าเองว่ะคนดูไม่น่าสู้เลยกลางน้ำอ่ะ โอ้โหกูจะตายว่ะแม่ง กูไม่ควรเล่นอ้อกูไม่น่ากด skill C เลยกูลืมไปว่าเลือดกูน้อยมันไม่พอกับการที่กูจะตกน้ำเพิ่มเห็นคนเลเวลน้อยนะครับน้อยกว่าเราเนี่ยเราต้องทำการต้อนรับเขาอย่างดีนะครับคนดู โอ้ปิด พี วี พี เหรอ ปิดก็แย่แล้วมา ผลเสือแม่งจะลาดกูไปละแม่งจะลาดกูละโอเคเอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลยกูตามไม่ถึงว่ะ อ่าแม่งจะลาดกู เรียบร้อยรอดูมาแล้วกัน จะลาดได้ไหมลาดได้หรือเปล่า ตกพื้นมาก็งานกูแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ my god ไปละ อืม ทำไมเผ่ามันรี cooldown เร็วทำไมเผ่ากูถึงรี cooldown ช้ากว่า โอ้ได้มาแล้วหนึ่งแค่หัวของมันโอ้สุดยอดเลยว้าว เฮ้ยเหมือนกูได้ยินเสือมันกำลังมานี่หว่าไปแล้วใบกูว่าเดี๋ยวไอ้นั่นมันจะ warp ลงมาด้านล่างแล้วก็แบบเปิดน้ำแข็งป้งแล้วกูก็แบบโดน combo ยาวๆไอ้ไอ้นั่นมันถึงรีตัวเลยเหรอวะ มันถึงขั้นรีตัวเลยเหรอคิดโดนด่าว่าเด็กเลย โดนด่าว่าเด็กเลยพอสมมติแบบมึงมึงไงเนี่ยมึงหนีอ่ะโดยการ reset โดนด่าว่าเด็กเลยเว้ย เออนี่ไงเพื่อนกูบอกแล้วเราสามารถจัดการมันได้ Beauty Butterfly Airline เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำการร่วมมือกับกูเหรอฮะ แอรี่กันเลยเหรอฮะอ๋อไอเสือมันปิงไว้คนดู ไอเสือมันปิง เอามามามา โอ้โอ้ มันจะร้องว่าเด็กเว้ยคนดูเอ้ยมันจะร้องว่าทีมโล <laughs> โอเคนะคนดูแปลเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe กับผมกันด้วยนะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ไปก่อนแล้ว see you again นะครับผมบ๊ายบาย